สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับผมนี่คือ ขนมชินจังนะครับจากแฮกนะเพจแฮกไปดูกันได้ใน Shopee และ Lazada นะผมนี่นะเออยังอยู่อีกหนึ่งแพ็คนะครับผมเหลืออีกหนึ่งแพ็คนะเออ นี่นะครับผม อ่าเหลือเหลืออยู่หนึ่งแพ็คนะครับผมนี่แพ็ครสไก่คาราเกะก็แกะไปแล้วนะเออนี่หมดแล้วนะผม อ่า นะผมนี่เราก็เหลืออยู่หนึ่งแพ็คนะครับผมราคาห้าสิบห้าบาทนะครับผม สั่งได้ใน Shopee และ Lazada นะลงไปดูนะเพจแฮกนะครับผมลูกอมแฮกนะนี่จะเป็นการแบบนี้มา หนึ่งแพ็คก็มีสิบสองซองนะ แต่ละซองนะผมขนาดสิบเอ็ดกรัมนะครับผมถ้าเอาไปแยกขายก็ขายห่อละห้าบาทแถมการ์ดหนึ่งใบนะครับผม มา นี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกัน นะครับผมอ่ะเฮ้ย เฮ้ย นะผมนี่ครับผมโอเคนะผมเดี๋ยวขออนุญาตไปแกะการ์ดก่อนนะรีบก่อนนี่ก่อน การ์ดมันเหนียวค่อนข้างเหนียวนะเออเดี๋ยวขออนุญาตไปแกะการ์ดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ สบาย สบายดึงการ์ดก่อน มันเหนียวไปเลย มาครับผมก็มีด้วยกันสิบสองซองนะเดี๋ยวให้พี่ฟาเดียวเป็นคนแกะครับผมเอาเลยครับเริ่มเลย แกะทีละซองนะครับผม มาเดี๋ยวเลยในกล้องมันว่าได้การ์ดอะไรอย่าเลยตรงนู้นมัน โอ้โหเป็นชินจังเป็นนักธุรกิจนะครับผมเป็นเซลแมนนะครับผม สี่ดาวนะครับผมเบอร์หกหกหกเก้านะครับผม ซองที่สองนะครับผม อ่าซองที่สองนะครับผม เป็นอะไรโอ้โหห้าดาวนะครับผมชิโร่แต่ไม่ใช่การ์ดไม่ใช่การ์ด เอ อาร์ นะแต่เป็นการ์ดห้าดาวโอ้โหอ๋อเป็นการ์ดคู่กับการ์ดชินจังนะครับที่เราได้รอบมือรอบที่แล้วนะครับผมนี่ วิงวับนะครับผมโอ้ลายกระจุกนะครับสวยงามมาก อ่านะครับผม ต่อเลยครับพี่พาเดียว ใบที่สามนะครับ ที่ ตัวเลย อย่าทุบสิครับ โอ้ซ้ำนะครับผมตั้งมาเลยตั้งมาเลย ซ้ำนะครับผมได้ใบนี้ซ้ำนะครับ ใบที่สี่นะครับผม เป็นใบ เอ อาร์ หรือเปล่าโอ้ไม่ใช่นะครับเป็นใบสองดาวนะครับผมเป็นเบอร์หกแปดเก้านะครับผม ใบต่อไปนะครับผม โอ้เป็นใบ เอ อาร์ นะครับผมนี่เป็นใบ เอ อาร์ โอ้โหนะครับได้การพิเศษนะครับผมนี่ เป็นเบอร์สิบเบอร์สิบเก้านะครับผมที่แล้วเราได้เบอร์สิบสามนะครับเป็นชิโร่นะครับ เอ อาร์ นี่ไง เห็นไหมข้างข้างหลังมันจะไม่เหมือนกับ กับนี้นะเห็นไหม เห็นไหมข้างหลังมันจะเป็น เอ อาร์ นะครับผมนี่ เอ อาร์ การ์ดนะครับผมแม่ชินจังนะ เป็นสามดาวนะครับผมชิโนสุเกะนะครับผมหกเจ็ดหกนะครับผม โอ้ซ้ำนะครับ ตายพอดีมาเดี๋ยวพัก ตายเลย อย่างนี้นะ โอ้ซ้ำอีกแล้วนะครับ เอาไปเดี๋ยวปลาปลาโน้ไปก่อน ปลาทางนี้นะ ร้อนเลย ร้อนเลยนะครับผมนะครับผมใบนี้นะครับผม นี่นะครับผมเป็นหมอนะครับ ใบต่อไปนะครับผม เป็นหนึ่งดาวนะครับผมเจ็ดหนึ่งห้านะครับเบอร์เมื่อกี้หกหกสามนะครับ ใบนี้นะครับผม ซ้ำอีกแล้วนะครับใบสุดท้ายนะครับผม นี่ครับผมซ้ำอีกแล้วนะครับ อ่านะผมก็ได้มาสิบสองใบนะผมมีได้ เอ อาร์ card นะครับผมเหมือนรอบที่แล้วนะเออเหมือนรอบที่แล้วนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวเรามาค่อยมาสรุปกันคลิปต่อไปนะนี่ได้กับ เอ อาร์ card นะครับผม หนึ่งใบแล้วก็ได้ใบซ้ำมาเยอะนะรอบนี้ นี่ก็ซ้ำซ้ำเป็นสองแล้วนะครับผม อันนี้ก็ซ้ำนะครับนี่ซ้ำไป ซ้ำเป็นสี่แล้วนี่ก็ซ้ำ ซ้ำเยอะมากนะครับผมก็ได้การ์ดห้าดาวมาใบเดียวนะครับผม แพ็คนี้ได้การ์ดห้าดาวใบเดียวนะครับผมแล้วก็การ์ด เอ อาร์ นะครับผมแพ็คที่แล้วนะแพ็คที่แล้วได้การ์ดห้าดาวหกห้าใบแล้วก็ เอ อาร์ หนึ่งใบนะครับผมครึ่งครึ่งเลยนะรอบนี้สิบสองใบได้การ์ดซ้ำมาด้วยนะครับผมเยอะมากแล้วก็ได้การ์ด เอ อาร์ กับการ์ด ห้าดาวมาสองใบนะครับผมโอเคนะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใน TikTok และ YouTube ด้วยครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ